สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ วันนี้นะจ๊ะจะมาขยายความอะไรบางอย่างที่น่าสนใจจากการแสดงคอนเสิร์ต Deadline World Tour เมื่อคืนนะจ๊ะที่เกาหลีนะจ๊ะสองคืนที่จบไปนั้น มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไทม์ไลน์ของน้องลิซ่าที่ออกบนจอใหญ่ หรือจะเป็นประเด็นเพลงใหม่ แล้วก็ประเด็นกราฟต่างๆในโซเชียลมีเดียนะจ๊ะ หรือจะเป็นเซเลบริตี้ที่มาในวันที่ สอง ที่ต้องบอกเลยว่าเยอะมากจนพูดจะไม่หมด แล้วก็ประเด็นในส่วนของการที่เป็นพรีเซนเตอร์ของวง blackpink กับอาซาฮีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เรามาเริ่มจากประเด็นแรกกันเลยดีกว่าไม่รอช้านะจ๊ะที่ตอนนี้นะจ๊ะสาวๆทั้ง สี่ คนเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแต่แน่นอนว่าช่องของแอดนั้นก็ขอจะโฟกัสไปที่น้องลิซ่าเป็นหลักนั่นเองนะจ๊ะเพราะเป็นช่องลิลลี่ตัวมงตัวแม่หนึ่งอะไรหนึ่งหมายถึงน้องลิซ่านะจ๊ะไม่ใช่แอดนะแอดก็เป็นแค่ตัวลูกคนหนึ่งที่น่ารักติดตามตัวแม่ไปนะจ๊ะเออ ซึ่งลูกสาวของเราคือจะบอกจะสั่งลุคไหนก็ทำได้หมดนะจ๊ะจะเป็นลุคอเมริกาก็ได้หรือจะเป็นลุคเกาหลีหรือจะเป็นลุคสาวไทยล่าสุดก็จะไปเป็นลุคสาวญี่ปุ่นนะจ๊ะที่ต้องบอกเลยว่า oh my gosh ถือเครื่องดื่มยังไงให้หน้าสวยขนาดนี้นะจ๊ะแล้วดูทรงผมนี่คือแบบเออเขาเรียกว่าอะไร Japanese style มากๆเลยทุกคนเออนะก็ยินดีกับสาวๆแล้วก็น้องลิซ่าของเรากันด้วยในรอบนี้ที่มีพรีเซนเตอร์หลังจากที่กลับมารวมตัวกันอย่างรวดเร็วมากจริงๆทุกคนอ่ะและเรื่องต่อมานะจ๊ะคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะอยากรู้อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็มีการสังเกตสังการนับเวลากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยกับแฟนๆนะจ๊ะมีการมาโพสต์ว่าช่วงเวลาโซโล่ของแต่ละคนในคอนเสิร์ต Deadline เนี่ยมีสองจอใหญ่และอีกหนึ่งจอฝั่งไกลสุดของสนามสามารถโชว์ภาพเดี่ยวเมื่อถึงท่อนร้องรวมและแยกและดึงภาพแยกได้อิสระนะจ๊ะตามการควบคุมของทีมงานของประเทศเกาหลีทุกคนซึ่งเขาก็บอกว่า First Concert Solo Segment Minutes JISOO ออกมาห้านาทีนะจ๊ะก็คือพี่ใหญ่ของเราออกมาน้อยมากน้องลิซ่าของเรา Rockstar and New Woman นะจ๊ะห้านาทีครึ่งเนาะส่วนเจนนี่มาที่หกนาทีสามสิบวินาทีและโรเซ่ปาเข้าไปสิบนาทีสามสิบวินาทีนะจ๊ะซึ่งถ้าเกิดบวกลบคูณหารทุกคนก็จะได้อยู่ราวๆยี่สิบเจ็ดนาทีครึ่งนะจ๊ะแต่ไปอยู่ที่โรเซ่แล้วแทบจะครึ่งหนึ่งนะทุกคนนะก็อ่ะดูจากเวลาแล้วใครเป็นลูกรักเลือกกันได้เลยนั่นเองจ้านอริซ่าของเราโดน scope ดูเวลาที่แค่นี้แต่น้องสามารถทำโชว์ออกมาได้สุดศักยภาพไม่ว่าจะให้ไทม์ไลน์น้อยแค่ไหนก็ตามนะจ๊ะเวลาออกกลุ่มออกอะไรก็ตามจะเห็นถึงความ shining ที่แอดเนี่ยได้นำคลิปรวมๆมาฝากกันไว้ให้ดูกันด้วยนั่นเองจ้าคอนเดียวน้องก็ผ่านมาแล้ว Energy แค่ใช้คอนวงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเหลือเฟือจ้าไม่เป็นไรจ้าไม่ว่า YG จะบริหารแบบไหนแต่นอริซ่าของเราก็สามารถหาที่ใช้หาทางใช้ของตัวเองได้อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วพอขึ้นเวทีก็เป็นเพชฌฆาตอย่างที่พ่อเท็ดดี้หรือพ่ออย่างเขาบอกไว้นั่นเองนะจ๊ะและถึงว่าจะกดขนาดไหนก็ตามนะจ๊ะแต่นอริซ่าของเราก็ยึดครองโซเชียลอยู่ดีนะจ๊ะอันนี้คือวันที่สองแล้วนะไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอดไลค์ที่สูงที่สุดใน TikTok นะจ๊ะอยู่ที่ เก้าจุดสาม ล้านวิวและยอดไลค์ หนึ่งจุดหก ล้านนะจ๊ะหรือจะเป็น Number one บนเว่ยปอของเราและเป็น member คนเดียวที่ขึ้นเทรนด์ในประเทศจีนหรือจะเป็นการที่ผู้พูดถึงมากที่สุดใน Twitter สูงถึง เก้าแแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ละจ๊ะ หรือจะเป็นการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน Google ปิดท้ายด้วยการที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากที่สุดใน Instagram ซึ่งปกติก็เยอะที่สุดใน K-pop อยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ก็ต้องรอดูเร็วๆนี้เนี่ยน้องลิซ่าถ้าเกิด World Tour จนครบแล้วเนี่ย จะทะลุ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านเมื่อไหร่ แอดคิดว่าไม่นานอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ตกแฟนแฟนดอมไปอีกรอบที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่ล้านที่สิบนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวแรกบ้างก็สามารถพูดคุยกันไว้ได้นะจ๊ะ เพราะข่าวต่อมาก็แซ่บไม่แพ้กัน เพราะตอนนี้เนี่ยเพลงใหม่อย่างจำนะจ๊ะ เสียงแตกมากๆ มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวทุกคน ซึ่งแอดเนี่ยขอนำความคิดเห็นบางส่วนนะจ๊ะ จากรีวิวเรื่อยเปื่อยเนี่ยมาพูดถึง โดยเขาเนี่ยก็มีการโพสต์ว่าซิงเกิล Jump ของ blackpink และเสียงวิจารณ์จากชาวเกาหลี blackpink เนี่ยกลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่จำอะไรก็ว่าไป โดยคอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะก็มีการพูดว่าให้ feel เหมือนเพลงเกรด B เลยอะฮ่าฮ่าฮ่าหรือคนต่อมาบอกว่าเพลงมันก็สนุกนะ แต่ไม่รู้สึกว่าเป็นเพลงของ blackpink เลย หรือคนต่อมาจะบอกว่านี่มันอะไรกันเนี่ยอ่ะต่อด้วยว้าว นี่คือเพลงที่พวกเธอได้หลังจากไม่ต่อสัญญางั้นหรออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแฟนๆ Blink นะจ๊ะก็รอการปล่อยซิงเกิลอย่างเป็นทางการในคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น เพื่อตัดสินใหม่แต่ปฏิกิริยาเชิงลบที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดคำถามว่าเพลงจะถูกปรับแก้หรืออาจถูกแทนที่ด้วยเพลงใหม่หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะจ๊ะส่วนตัวแอดก็เคยพูดไปแล้วว่าเพลงเนี่ยมันมีความอีอะอออแอะแอะนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดพูดถึงความ joy เนี่ยก็ต้องให้ความ entertain คือจัดหนักจัดเต็มโยกหัวตามจนแทบจะหลุดอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะเพราะสาวๆเนี่ยก็ดูเหมือนซ้อมเต้นมาอย่างเต็มที่แล้วก็วางคิวกันมาอย่างดีสวยงามอย่างที่เห็นเนาะแต่ว่าด้วยตัวเพลงเนี่ยแอดก็ยอมรับว่าตอนฟังครั้งแรกรู้สึกว่าอืมมันก็มีความไม่สุดหรือมีความอะไรบางอย่างอยู่ในเพลงทำให้เนื้อเพลงมันน้อยลงแล้วก็ปรับแก้เป็นทำนองที่ทำให้เต้นมากยิ่งขึ้นมากกว่าหรือเปล่าแล้วก็โดยรวมแอดก็ไม่ถึงขั้นจะด่าได้อะคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้แบบดีที่สุดเลยขนาดนั้นเช่นกันนะจ๊ะแต่เข้าใจด้วยระยะเวลาในการแต่งเพลงอาจจะนานก็จริงแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยสาวๆก็เหมือนจะมีการมีส่วนร่วมด้วยก็คือตอนขากลับมาเนี่ยในการให้เวลาแค่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็โอ้อะไรต่างๆทำทั้งหมดเลยอะนะมันก็ดูจะเป็นอะไรที่ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นเช่นกันในการทำทั้ง เอ็ม วี ทั้งเพลงทั้งแต่งอ่าเพิ่มส่วนอะไรเข้าไปด้วยแล้วก็คนแต่งต้นฉบับเนี่ยเห็นมีคนเขาพูดนะแต่แอดก็ไม่รู้ว่าจริงไหมแอดไม่ได้ไปดูรายละเอียดแต่เขาบอกว่าคุณดิปโลซึ่งแอดก็ไปหาภาพมาก็เป็นคนเนี้ยก็เป็นนักแต่งเพลงเป็นนักร้องด้วยเนาะเขาก็เป็นชาวอเมริกันก็ดู feel แล้วเนี่ยก็จะเป็น อี ดี เอ็ม อเมริกันเล็กๆหรือเปล่านะจ๊ะก็ดูออกมาแล้วในเวลาที่มีขีดจำกัดประมาณนี้แต่งเพลงได้ขนาดนี้แอดก็ถือว่าขอคารวะนะว่าในความเก่งแต่ก็อย่างที่ว่าไปก็จะชมสุดปากไม่ได้เหมือนกันว่ามันดีที่สุดแต่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่สาวๆก็ไม่ได้เคยทำจากเพลงที่ผ่านมาก็จะมีท่อนที่เราเนี่ยคุ้นเป็น signature อ่ะน้องลิซ่าน้องเจนนี่แรปกันไปอีกสองคน vocal เพื่อเข้าท่อนแรปแล้วก็จบด้วยกันสี่คนอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็น pattern แบบนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้ก็จะมีความเหมือนแบบแบ่ง part การร้องที่ยาวแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือ part เต้น part อะไรต่างๆนะจ๊ะก็น่าจะเป็นไอเดียของการกลับมาของสาวๆที่ใส่เข้าไปได้มากขึ้นไม่ได้เป็น pattern เดิมๆก็เรียกว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันเนาะแอดคิดว่าจะด่าเต็มที่ก็ไม่ได้จะชมสุดปากก็ไม่เชิงอะไรประมาณนี้แล้วกันในส่วนตัวของแอดให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดทับสิบ คะแนนสำหรับเพลงนี้นะจ๊ะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็พูดคุยเพิ่มเติมกันได้ส่วนคอมเมนต์แอดไม่ขออ่านแล้วกันเนาะก็ ดูกันเลยจ้า คนไทยกับเกาหลีก็ดูจะไปในทางเดียวกันมีทั้งบวกและลบประมาณนี้เนาะ เอามาฝากแล้วก็stop อ่านกันเองนะจ๊ะ อ่ะ ไปที่ประเด็นต่อมากันดีกว่า มาเก็บควันหลงกันนิดนึงจากแฟนๆ แล้วก็เซเลบริตี้ที่มาเนี่ยข้างๆเวที โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นทีนคุณมิงเกียว แล้วก็วงของเขา แล้วก็ Baby Monster นะจ๊ะ อายอน หรือว่าจะเป็นน้องชิกิตะ จริงๆ มีภาพของน้องพาริตา แล้วก็คุณแม่จิตทิพย์ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวแอดจะเอามาใส่ถ้าหาเจอนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของวงเลเซลฟิล์มด้วย หรือจะเป็นรุ่นน้องคนสนิทของน้องลิซ่าอย่างวง Treasure แล้วก็อีกมากมายก่ายกองที่สารพัดนึกเลยนะจ๊ะ มินนี่นู่นนี่นั่นลีซูฮยอกเออโอ้เยอะจริงทุกคน คือแบบมารอต่อแถวกันเต็ม หรือจะเป็นคุณเคนทาโร่ที่เคยถ่ายรูปกับน้องลิซ่าที่ญี่ปุ่นก็มาในรอบนี้กันด้วย หรือจะเป็นเอ่อรุ่นน้องอะไรสักอย่างมาถ่ายรูปกับน้องลิซ่าหลังเวทีตอนน้องลิซ่าเปลี่ยนผมใหม่นะจ๊ะ แล้วก็คนทางด้านซ้ายเนี่ยแอดก็ไม่มั่นใจว่าใครเห็นเขาเป็นนางมงนางแบบอะไรเงี้ย แล้วก็มีภาพถ่ายกับพี่อลิสอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็มีภาพแฟนๆที่ถือบองของน้องลิซ่าก็คือ Starlight Stick มาในงานครั้งนี้นะจ๊ะ แต่ก็ปิดแสงไว้เออก็อาจจะมีสีชมพูหรือเปล่าไม่ทราบได้ เพราะจริงๆแสงที่ Starlight Stick มีหลายสีมากๆนะจ๊ะ นอกจากสีเหลืองสีแดงสีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนั่นเองทุกคน ใครที่ซื้อมาแล้วก็สามารถนำไปได้นะจ๊ะ ตอนที่น้องลิซ่ามาคอนที่ไทยด้วยเนาะทุกคนนะเข้าใจปะ ก็มีทั้งวิดีโอใหม่ๆ มีทั้งอะไรที่แบบว่าภาพนิ่งมาเพิ่มเติมที่พูดถึงความสวยงามของน้องลิซ่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้หนึ่งอะไรหนึ่งคอนเสิร์ตจบ Energy ยังเหลืออีกเยอะเลยนั่นเองนะจ๊ะ พร้อมที่จะไปทำงานแอบซ่อนอีกหรือเปล่าไม่ทราบได้เนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าทุกคนจะแฮปปี้เป็นทั่วหน้านั่นเองนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอน คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปกันได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปจริงๆกันแล้วบ๊ายบาย
이제 그런 내가 안쓰러워.
어제부터 응, 아니요? 감사합니다. 저 어제부터 진짜 떨렸거든요. 아직도 떨려요. <laughs> 너무 떨리는데 다들 이렇게 저희랑 같이 재밌게 놀고 있는 모습을 보니까.